เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเบเบดแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งกันแค่ไหน วันนี้ผมจะพามาจัด tier list กันแบบโคตรตรงเลยว่าแบบว่าตัวไหนเนี่ยมันเทพตัวไหนมันโกง หรือว่าตัวไหนเนี่ยมันเฉพาะทางเบเบดเนี่ยมันมีหลายตัวแล้วก็หลายสไตล์ครับก็เลยจะมาจัด tier list ให้เพื่อนๆดูกัน โดย tier list ของผมนะครับก็จะมี S ถึง D แล้วก็จะมีที่ไม่เคยเล่นเพราะว่าบางตัวเนี่ยผมไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยแตะจริงๆ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นเลยดีกว่า เริ่มมาจากที่ base ของ Dran sword นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้แย่เลย แต่คนใช้ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าแบบว่าคนซื้อแบบว่าตัว BX01 มาเนี่ย ผมมองว่ามันยังเก่งอยู่และมันก็เล่นได้ดีอยู่ ผมจริงๆผมลังเลว่าประมาณ B หรือ C เนี่ยแหละ แต่ผมมองว่าตัว base ของ Dran sword เนี่ยยังอยู่ได้ประมาณ B นะครับ ถ้าเราเอาไปใส่แบบว่า 360 หรือว่า 160 ตัวบิดlow flat หรือว่า low rush เนี่ย ผมมองว่ายังสู้พวกกับ wizard rod หรือว่าถ้าคนเล่นเซียนๆเนี่ย ผมเคยเจอมาแล้ว ผมเองก็แพ้ Dran sword เหมือนกันครับ ไปกันแบบไวๆเลยนะ hell scythe นะ เป็นเบร่างแรกของเบิร์ดเลย เอาจริงๆผมแอบชอบตัวนี้มากเลยนะ ถ้าเป็นตอนเปิด gen ใหม่ๆเนี่ย คนชอบนิยมเอาไปใช้กับบิดเบากัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า base มันอะกลมมากๆ แล้วทีเนี้ยถ้าช่วงนั้นอะมันจะอยู่ประมาณ A หรือ S เลย แต่พอแบบว่า wizard rod เข้ามาเนี่ย meta มันก็เปลี่ยนไปนะ ปัจจุบันผมให้อยู่ที่ประมาณ C นะ แบบว่าอาจจะยังเก่งไม่เท่า Dran sword แต่ผมมองว่ายังพอเล่นได้อยู่นะ ในส่วนต่อมาคือ wizard arrow เนี่ย เอาจริงๆผมชอบเล่น wizard arrow มากเลยนะ ผมมองว่ามันเท่มากเลย แต่พอ wizard rod เข้ามาเนี่ย wizard arrow คนก็เริ่มลืมกันไปแล้ว เพราะว่าแบบว่าบทบาทมันจางลงเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเบที่เฉพาะทางมากๆ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆมี combo ดีๆเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อย ส่วนตัวปัจจุบันผมไม่ค่อยเล่นแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันมี stamina ที่เก่งมากกว่านี้นะ ถ้าเราอยากเล่น stamina เก่งๆเนี่ย สู้ไปเล่น wizard rod หรือไม่ก็ตัวอย่าง Silver Wolf เนี่ย ผมมองว่าน่าจะดีกว่า wizard arrow ในปัจจุบันมากเลยนะ ผมให้อยู่ที่ D เลยครับ ต่อมาคือ knight shield นะ เบของ multi และหมามันเห่า ต่อมาคือ knight shield นะ เบของ multi เป็นเบสายป้องกัน ตอนที่มันออกมาแรกๆเนี่ย ผมมองว่ามันอยู่ A กับ B เลยนะ แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ย มันเริ่มไม่เหนียวแล้ว คือปัจจุบันอะ phoenix wing อะมันขี้โกงจัดๆเลยเว้ย แบบว่าเวลามันตีอะสายป้องกันมันแทบเอากันไม่อยู่แล้ว แบบมันซัดทีก็แบบซัดตุ้มซัดตุ้มเนี่ย นี่ยังไม่รวมแบบ Dran buster ที่แบบซัดทีหนึ่งแบบโคตรแรง ผมให้อยู่ที่ประมาณ D เลยครับ ต่อมา knight lance โอ้โห ผมไม่เคยเล่นนะตัวนี้ แต่ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าดีนะ แบบว่าเอาไปใส่ combo อื่นๆอะไร ผมคอมเมนต์มากไม่ได้ตัวนี้เพราะแบบว่าผมไม่เคยเล่นจริงๆ แล้วก็ในส่วนต่อมานะ ก็เป็นของ shark edge ผมมองว่ายังอยู่ประเภทเดียวกับตัวของ Dran sword เลย คนเก่งเล่นเก่งก็เล่นเก่งไปเลย คนที่ยังหา combo ไม่เจอ ก็ยังหา combo ไม่เจอไปเลย ผมให้อยู่ที่ B นะ ผมเคยเจอโหดมากแบบว่าคนเล่นสายงัดเนี่ยแบบงัดโหดจนออกเลย ถ้าเบยุคหลังๆเนี่ยแบบว่าจริงจริงๆตัว จริงๆตัว Shark Edge เนี่ยเป็นเบยุคแรกๆเลยนะที่แบบว่าคนนิยมเอามาเล่นสายงัดกันเนี่ยเพราะว่าตัวมันงัดโหดมากแต่แบบว่าปัจจุบันอ่ะมันมี gen ออกมาหลายตัวแล้วแบบว่ามันทำหน้าที่งัดได้ดีพอๆกับตัว Shark Edge หรือไม่ก็อาจจะเก่งมากกว่า Shark Edge อีกนะอย่าง Dran Buster เนี่ยผมมองว่าเป็นเบที่ประเภทแบบโจมตีแกน Y ได้แบบโหดจัดๆเลย ต่อมาเป็นส่วนของ Cobalt Drake นะ ส่วนตัวผม ไม่เคยเล่นถึงแม้จะออกเป็นเวอร์ชั่นที่เคลียร์เวอร์ชันที่แบบว่าเวอร์ชันสีขาวมาแล้วอะ ผมมองว่า แต่เอาจริงๆอะผมโคตรอยากให้ B เลยเว้ย เพราะว่ามันแบบมันสวยเอาจริงๆปะ แต่คือผมต้องวางไว้ตรงเนี้ยเพราะว่าแบบด้วยราคาที่มันแบบค่อนข้าง expensive อะราคามันแพงอะ ผมขอให้อยู่ตรงนี้แล้วกัน ในส่วนต่อมาเป็นของ Leon Claw นะ Leon Claw ใช่ไหมไม่ใช่ Leon Case Leon Claw ผมให้อยู่ที่ C ปัจจุบันผมเห็นคนเล่นน้อยมาก แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ ผมมองว่า combo มันต้องเฉพาะทางจัดๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็เล่นได้นะไม่ผิด เน้นย้ำนะว่าความเก่งสำหรับผมผมให้อยู่ที่ประมาณ C ในส่วนต่อมาเป็น Viper Tail นะ Viper Tail เนี่ยเป็นเบที่แบบว่าถูกออกแบบมาผิดจุดประสงค์มากแบบว่าจริงๆตัวมันอะถูกออกแบบมาเป็น stamina ใช่ไหม แต่แบบว่าพอคนเอามาใช้จริงๆอะตัวแม่งกลับโหดสายโจมตี แต่ปัจจุบันแบบว่าผมมองว่าค่อนข้างจะ drop ลงไปเยอะนะ ผมก็เลยให้อยู่ที่ประมาณ C แล้วกัน โหตัวต่อมาไม่พูดไม่ได้ Rhino Horn ผมบอกเลยว่าแบบผมพยายามหาวิธีการเล่นของมันตั้งแต่แบบออกมาใหม่ๆอ่ะ จนแบบว่าปัจจุบันอ่ะ ผมไปทำคลิป short ใช่ไหม แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำบอกว่าเป็นบิดเอลอ่ะ แล้วประเด็นคือบิดเอลแม่งโคตรโหดเลยเว้ย มันต้องไล่เบาอ่ะโหถ้าคนอื่นมองทั่วไปอ่ะแบบว่าคงให้อยู่ประมาณ D อ่ะ แต่ใจจริงคือผมอวยน้องนะ น้องที่ชอบกินซาลาเปาอ่ะ ผมให้ประมาณนี้เลย ในส่วนต่อมานะ คือ Dran Dagger นะ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเบที่แบบคนมองข้ามกันเยอะมาก เป็นเบที่แบบว่าโคตรโคตรจะ underrate เลย แบบว่าพอคนพูดถึง Dran Dagger อะคนมักจะไปมองกันที่ Blitz Rush เพราะว่าแบบ Blitz Rush มันดีอะไรเงี้ย แต่พอเป็น 460 อ่ะ มัน 460 มัน burst ง่าย แต่ปัจจุบันผมเองก็ใช้นะ 460 แต่อันเนี้ยถ้ามองกันที่ตัวเบสอ่ะ ผมมองว่าเบส Dran Dagger อ่ะ คือมันใช้ได้เลยนะเว้ย แบบว่าผมเคยเจอคนที่ใช้แบบ Dran Dagger ช่ำๆอ่ะ ซัดแบบซัดตัว meta โหดมากเลยนะ ถ้าจะมอง Dran Dagger อ่ะผมให้อยู่ที่ B ผมมองว่ามันเก่งอยู่นะ ในส่วนต่อมาเป็น Hell Chain นะ จริงๆผมบอกไว้ก่อนว่าHell Chain เนี่ย ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้ดีแบบว่าถ้าพูดถึง Hell Chain กับ Hell Scythe อ่ะ ผมรู้สึกชอบดีไซน์ของ Hell Scythe มากกว่า แบบมันคมแล้วมันเท่อะผมก็เลยไม่ได้จัดเอามาเล่นนะ แต่เห็นเพื่อนๆอ่ะ เอาไปเล่นใส่แบบใส่บอลใส่เฮกซ่าอะไรเงี้ย มันก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมคอมเมนต์มากไม่ได้เพราะว่าแบบตัวเองก็ยังไม่เคยเล่น Phoenix Feather ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าไอ้ตัวกล่องสุ่มอ่ะมันหายากมากๆ แล้วก็ถ้าจะเป็นเวอร์ชันเนี้ยมันต้องซื้อกับแบบไอ้ตัวที่แบบว่าแถมกับตัวสมุดอ่ะมาเป็นพิเศษโหต่อมานะ Phoenix Wing ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ S เลย ผมพูดเลยว่าแบบว่าผมโคตรประทับใจอะแบบตอนที่เล่นครั้งแรกอะเบแม่งแบบอุ้ยผมพูดคำหยาบไม่ได้ว่ะเบมันแบบซัดตู้มอะแบบขอแค่มันควงสวยๆเนี่ยมันซัดตู้มซัดตู้มเลยเลยไม่แปลกใจนะที่ตัวมันจะอยู่ tier S ต่อมา Wyvern Gale นะผมให้อยู่ที่ D เลยแบบว่าเป็น stamina แล้วเบสเบา คนไม่ค่อยนิยมใช้ตัวเบสออกแบบมาก็เบา แล้วก็แบบว่าตัว combo มันอะเป็น gear ball ใช่ไหมเอาจริงๆมันเล่นยากผมมองว่า tier D เนี่ยคือเบที่แบบว่าถ้าคนชอบอะเอาไปใช้เล่นได้เลยนะ มันเป็นเบสำหรับแบบเฉพาะทางแบบถ้าคนชอบจริงๆ คือถามว่า tier D มันมีตัวที่เก่งไหมอะผมขอบอกตัวนี้ไว้ก่อนว่าเบทุกตัว มันมีแนวทางการเล่นของมัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณอะจะแบบไปเล่นเจาะจงเฉพาะทางและแบบชอบและหา combo มันอะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยให้มันอยู่ที่ D นะ และในส่วนต่อมาเป็น Unicorn Sting นะ ผมบอกเลยว่าจริง ๆ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบในช่วงแรกอะตอนที่มันมาพร้อมกับ Phoenix Wing อะตัวเนี้ยมันเก่งเงียบมากเลยนะ แบบว่าคนอะเอา Unicorn Sting อะไปตบ Phoenix Wing แบบว่าแทบจะเป็น anti meta เลยตอนนั้น แบบว่า combo เดิมๆมันอะเก่งมากๆ แต่ถ้าพูดถึงตัวเบสอะผมยังให้อยู่ที่ B นะ ผมมองว่าเบสมันอะยังเล่นได้ไม่แย่เลย แล้วแบบว่ามันมีสาย balance และปัจจุบันอะเล่นตัว Tyranno Beat แล้วคือแบบว่า Tyranno Beat อะมันทำหน้าที่ได้ดีกว่า Unicorn Sting นะ Sphinx Cowl ผมไม่เคยเล่นนะ เป็น stamina ใช่ไหม เหตุผลที่ผมไม่ซื้อ Sphinx Cowl นะ เพราะว่าผมเห็นแบบว่าเบสมันเบา แล้วก็แบบว่าดีไซน์มันอาจจะยังไม่โดนใจในตัวผมมากเท่าไหร่ ผมก็เลยว่าไม่ได้จัดมา ถ้าเพื่อนๆที่เคยเล่นแล้วเนี่ยคอมเมนต์กันมาหน่อย ผมไม่เคยเห็น ผมพูดแล้วแบบตั้งแต่ผมแข่งหรือว่าแบบ ผมเล่นมาเนี่ย หรือว่าลองเจอในกลุ่มเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเพื่อนๆคนไหนแบบว่าใช้ Sphinx Cowl เลย ถ้าแบบว่าเพื่อนๆมี combo ดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาหน่อย ผมเองก็อยากลองเหมือนกันนะไอ tier เนี่ย ถึงแม้แบบมันจะมีตัวหายากเหมือนกัน Tyranno Beat ถ้าจะให้เปรียบเทียบอะผมมองว่ามันคือมาโหรากาเว้ยแบบว่าตัวแม่ง โอ้โหผมพูดคำหยาบอีกแล้ว ผมมองว่ามันคือมโหรากาเว้ยแบบว่าตัวมันปรับตัวได้ทุกสถานการณ์อะแบบจะเอาไปเล่นสายตีก็ดี หรือว่าจะแบบว่าสายตีต่อๆแล้วก็แบบว่าค่อยๆเล่น stamina กับเขาอะไรเงี้ยมันเก่งมากแบบว่าคือคุณเอาไปใส่รัดอะมันก็หมุนนานแล้วมันก็ตีตีแรงใช่ไหมหรือจะไปเล่นสายที่แบบตีแรงๆเลยซัดตู้มอะไรเงี้ยแบบว่าใส่ point อะ มันก็ work นะ ผมมองว่าเป็นเบที่แบบว่าควรเล่นมากๆ ผมให้อยู่ A นะ แบบว่า เก่งแต่ว่าอาจจะยังไม่เท่า Phoenix Wing อะไรเงี้ย White Tiger จริงๆผมอะโคตรชอบดีไซน์ของ White Tiger เลยเว้ย แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า มันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะในเรื่องของตัวเบสอะแล้วพอมันมองในเรื่องสาย balance อะมันมีตัวที่แบบว่าทำหน้าที่ได้ดีกว่า White Tiger อะผมมองว่ามันอยู่ที่ประมาณ C นะ ยังไม่เก่งเท่ายูนิคอร์นต่อมา หมุนซ้ายตัวเดียวในภาค X นะ ก็คือ Cobalt Dragoon คนนิยมเอาไปใส่บิด E กันเยอะมาก เพราะแบบมันดูด spin กันแบบโหดจัดๆอะเรียบร้อยอะเอาไป S แบบไม่ต้องสงสัยเลย เพราะว่าเป็นหมุนซ้าย แล้วพอเป็นหมุนซ้ายอะ เบมันชนกันอะมันชนกันแรงจัดๆเลยนะ ในส่วนต่อมาเป็นของ Black Shell นะ จริงๆผมบอกเลยว่าผมชอบดีไซน์ของตัว Black Shell มากๆเลย แล้วคือประเด็นอะคือจริงๆอะผมชอบดีไซน์ Black Shell มากเลยเว้ย แต่ผมอะซวยจัดแบบว่าพอ พอไปสุ่มไอ้กล่องสุ่ม Black Shell อ่ะผมไม่ได้ Black Shell เว้ยผมไปได้ไอ้ Rhino Horn ม่วงผมก็เลยไม่ได้เล่นแต่ผมมองว่าตัวมันอ่ะไม่ได้แย่นะถ้าจะให้จัด tier จริงๆอ่ะผมให้อยู่ประมาณ C ไม่ก็ D อ่ะมันเล่นได้นะและมันก็เฉพาะทางประมาณหนึ่งผมมองว่ามันไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้เก่งเท่ากับพวกตัวที่มันเก่ง peak ๆจริงๆอะไรเงี้ย ผมให้อยู่ที่ ไม่เคยเล่นนะ ตัวต่อมานะ ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือ whale wave นะ ผมมักจะพูดเสมอว่าตัวมันอะแบบว่าไม่ตรงสายเลยแบบว่าเป็นตัวสาย balance แต่แบบว่าตีแรงมาก แล้วก็แบบน้ำหนักอะน้ำหนักมันเวอร์มากเลยนะ ประมาณแบบ38 39ผมเห็นบางคนแบบมี peak ๆอะก็แบบ40อะผมพูดเลยว่าแบบว่าเอาไปเล่นสายแบบ โจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันดุจัดๆเลยนะ แล้วประเด็นคมเบสมันอะออกแบบมาเพื่อกดหัวใช่ไหมแล้วแบบว่าเอาไปใส่ความสูงประมาณ70-80อะผมมองว่าแบบโคตรเก่งโคตร work อะแบบ ผมให้ A เลย แบบว่า อาจจะยังเก่งไม่เท่าตัว tier S อะแต่ผมมองว่ามันยังเก่งกว่าตัว tier B อะแล้วแบบว่า มันโหดมากๆเลยนะตัวเนี้ย ถ้าแบบว่าคนเล่นดีๆ แล้วแบบว่าตัวน้ำหนักมันอะเอาอยู่กับทุกตัวเลยนะ ถ้ามันได้ตีแล้วมันได้งัดอะตัวต่อมานะคือ Crimson Garuda นะ ผมให้อยู่ที่ B เท่าที่ผมเจอผมไม่ค่อยกลัวมันเท่าไหร่นะ ถ้ามองตามตัว tier บนๆอะถ้าแบบว่าเจอตัวบนแล้วแบบว่าอุ้ยรู้สึกกลัวอะไรอย่างเงี้ย ผมเฉยๆกับ Crimson Garuda นะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันเล็กแล้วก็แบบ base มันเบา ผมอาจจะยังไม่ค่อยเจอคนช่ำหรือแบบคน เล่นกันเยอะด้วยแหละ ผมก็เลยยังให้มันอยู่ที่ tier B แต่ถ้าแบบเพื่อนๆมี combo หรือว่า เฮ้ยพี่ตัวนี้มันเก่งจริงๆอะไรเงี้ย ตัวมันไปควรอยู่ tier A หรือ tier S ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ตัวต่อมานะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ underdog มากๆ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่หลายๆคนอะมองข้ามมันจัดๆอะผมมองว่าแบบว่ามันเอาไปสู้กับ tier S ไหวมากเลยนะ ถ้าจะพูดว่าตัวนี้เป็น anti meta บอกเลยว่ามันอาจจะเป็น anti meta ก็ได้นะ หรือผมอวยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะแต่ มันจะ A เหรอ ไม่รู้ว่า แต่จริงๆผมให้ A มันก็ได้นะ ผมรู้สึกว่ามันเก่งเว้ย แต่คนมาเล่นน้อยตัวเนี้ย ไอจานบินเนี่ย เอาไป B แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ โห ตัวนี้หรอ ออกมาใหม่ไม่ ผมยังไม่ได้ลองอ่ะ แต่คือผมเห็นเพื่อนๆเอาไปลองอ่ะ แล้วเพื่อนๆบอกว่ามันคือสายป้องกันที่ดีมากเลยนะ แต่คือหลักๆอ่ะ ที่ผมไม่ซื้ออ่ะ เพราะแบบไม่รู้ดิผมมองว่ารูปร่างเบมันไม่ค่อยสวยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆดูอ่ะ อะไรเงี้ย ถ้าเน้นย้ำนะสำหรับผมอะไรเงี้ย ก็ตัวต่อมานะ Dran Buster ผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมโคตรอวย แบบ ตอนผมได้มันมาใหม่ๆอ่ะ ผมเล่นมันไม่เป็นเลยเว้ย แบบตัวอะไรวะ หยุดหมุนก็ไว แล้วตีก็ไม่ได้แรงเหมือนแบบอย่างที่คนเขาบอก แต่พอแบบมันเริ่มจับทางได้อะน้ำหนักมือเราเริ่มพอดีอะหูย ทุกวันเนี้ยผมไม่ถอดจะออกจาก deck เลยนะ เวลาผมเจอ Wizard Rod อะผมรู้สึกว่า Dran Buster อะมันจะชนะกับ Wizard Rod ตลอดแบบโคตรหวานเจี๊ยบอะผมให้อยู่ S หรือว่าผมอวยเกินไปวะ ผมมองว่าถ้ามันได้ซัดตู้มอะมันก็ทีเดียวรู้เรื่องอะ ผมให้อยู่ S ไม่รู้ล่ะ ถ้าใครจะว่าไงก็ผมอวย ต่อมา Hell Ham นะ ส่วนตัวผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อ่ะแบบว่าด้วยความที่มันชื่อว่า Hammer แล้วตัว มนอันเนี้ยผมนึกว่ามันจะแบบกระแทกกระแทกอ่ะแต่พอเอาไปเล่นอ่ะจริงอ่ะมันกลับไม่ค่อย work ขนาดนั้นผมเลยให้มันอยู่ที่ประมาณ B แล้วกัน ตัวต่อมาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าแบบเลื่อน S ไปให้ไวอ่ะ ผมบอกเลยถ้าไปถาม10คนอ่ะ ทุกคนก็มักจะบอกว่า Wizard Rod อ่ะมันคือ tier S เพราะมันแบบตัวมันขี้โกงมากแบบว่า ต่อให้คุณแบบว่าแรงน้อยๆอ่ะคุณ shoot มันอ่ะด้วยความที่ตัว base ของมันอ่ะออกแบบมาแบบกระจายน้ำหนักและแบบเซาะร่องตรงเนี้ยคนดู ทุกคนคิดดูดิแบบ มันกระจายน้ำหนักดีมากๆแล้วแบบว่าตัวมันนิ่งแบบนิ่งเลยและแบบเคาะออกก็โคตรยากอ่ะเลยไม่แปลกที่มันจะอยู่ tier S อ่ะเอาจริงๆอ่ะผมให้มันพอๆกับแบบพวกนี้เลย shinobi shadow ผม ถ้าจะให้พูดตามตรงจริงๆผมแอบผิดหวังนะกับตัวเนี้ยด้วยความที่แบบว่าคือเราดูในอนิเมะแล้วแบบหูคมเบดแม่งปัดป้องว่ะแต่พอมาลองจริงๆอ่ะ ตัวมัน ตัวมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะแบบ เป็น stamina อีกแล้วแบบว่าผมมองว่าเอาไปเล่น <laughs> เอาไปเล่นโจมตีอาจจะ work กว่าอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยแบบ ไม่พูดเยอะนะขอให้มันอยู่ที่ D แล้วกัน ตัวต่อมานะ Arrow Pegasus จริงๆตัวเนี้ยผมก็ไม่เคยเล่นเว้ยแต่ว่าผมเห็นทุกคนอะอวยมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมเห็นแบบทุกงานแข่งอะ ถ้าจะให้จัด tier แบบ ถ้าถามว่าผมกลัวมันไหมเอาจริงๆผมโคตรกลัวเลยนะเว้ยผมเห็นคนบอกว่า มันคือ Phoenix Wing ที่แบบว่าตีแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบด้วยคมเบสมันอะมันถูกออกแบบมาเป็นแบบ ตัวคมเบสสามแฉกอะมันมักจะตีแรงเสมอผมไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะแต่แบบคือมันตีแรงมากเลยเว้ยแบบถ้าเรามองเนี่ยคมเบสสามแฉกอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ยสามตัวเนี่ย มันยังอยู่ tier top top ยกเว้น knight lance นะอะไรอย่างเงี้ย ผมขอยกเป็นกรณีพิเศษละกันแบบว่าเป็นตัวที่ผมไม่เคยเล่นแต่ผมให้มัน tier S อะเพราะว่า ผมมองว่ามันเก่งเวลาผมเห็นคนอื่นเล่นอะไรเงี้ยเพราะแบบราคามันแพงมากเว้ยแบบว่า ผมก็เลยไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยตัวต่อมานะ Leon Case ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นแต่ผมชอบดีไซน์มันนะที่แบบว่ามันหนาๆตันๆอะตัวต่อมา Phoenix Rodder โอ้โห ลูกรักผมเลยตัวนี้แบบว่าก่อนที่ผมจะมี Wizard Rod อะผมบอกเลยว่า ผมเล่น Phoenix Rodder เป็นสาย stamina ก่อนนะแบบตอนแรกอะผมเล่น Phoenix Wing ใช่ไหม Phoenix Wing ถ้าใน deck ผมนะผมเล่น Phoenix Wing Phoenix Rodder และอีกตัวหนึ่งเป็น Impact Drake อะคือเมื่อก่อนผมโคตรบ้าพลังอะผมเคยเอา Phoenix Rodder ไปแข่งกับ Wizard Rod Ball อะแล้วประเด็นคือ spin อะมันชนะ Wizard Rod Ball เว้ยแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวด้วยนะคือวันนั้นอะผมไปแข่งมังวันเสาร์อะ แล้วทีเนี้ย ผมก็เจอคนซ้อมอยู่ผมก็เลยไปขอเขาซ้อมด้วยแล้วประเด็นอะคือเขาใช้ Wizard Rod ผมใช้ Phoenix Rodder ผม shoot อะผมมองว่าเขา shoot แรงมากเลยนะแต่ผมกลับชนะ spin อะตอนนั้นผมใส่แบบ 960 บิตบอลเลยเป็นแบบ combo ทั่วไปของ Wizard Rod อะ แล้วประเด็นคือพอมันแข่งชนะสปินตอนซ้อมเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วผมก็เอาไปแข่งเว้ยแล้วผมก็เจอตัว Wizard Rod แล้วก็ชนะอีก ผมก็เลยแบบเอ้ยหรือมันแบบ ปรับมาเพื่อเคาน์เตอร์กันวะอะไรอย่างเงี้ยตัวต่อมานะคือ Silver Wolf ถ้าจะมีคนถามผมว่า stamina ที่ดีที่สุดเนี่ยผมจะบอกเลยว่าจะมีชื่อเจ้าสองตัวเนี้ยติดมาแน่นอน ก็คือ Wizard Rod กับ Silver Wolf ผมมองว่ามันเก่งพอๆกันเลย ถ้าเราอยากได้ตัวที่แบบว่า tank tank ใช่ไหม tank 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 ชนได้ถึกๆอ่ะ ก็ Wizard Rod แต่ถ้าเราอยากได้ตัวที่แบบ มันพิ้วมันรับการโจมตีได้เยอะอะผมมองว่าในเกมแข่งอะ Silver Wolf ก็เก่งเหมือนกันนะผมเลยให้มันไปอยู่ที่ A ผมมองว่า 2 ตัวเนี้ยมันคือ stamina ที่ top meta เว้ยตอนเนี้ยในปัจจุบันที่แบบคนเล่นโจมตีกันเยอะมากอะไรเงี้ย ผมมองว่าในบรรดาสี่สายอะสายป้องกันอะมันคนเล่นน้อยด้วยแล้วก็แบบเขาออกแบบมาแบบ drop สุดด้วยมันจะมีแบบช่วงหลังๆที่แบบอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงตัวนี้กันถ้าให้แบบความนิยมนะผมมองว่า สายโจมตีเนี่ยคนเล่นเยอะที่สุดแหละรองมาก็คือ stamina แต่ผมชอบนะการที่ Beyblade X ออก gameplay มาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเว้ยแบบถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยแบบว่าบางคนอาจจะยังไม่ทัน แบบช่วงปลายปลายภาค Burst อะแบบว่าคนอะจะเล่นสาย stamina กันตลอดเพราะว่ามันจะมีแบบการดูด spin อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ ถ้าเป็นพวก ภาค Metal อะจริงๆภาค Metal ตัวที่มันเก่งอะมันคือสาย stamina จริงๆสายโจมตีมันคอถ้าคอไม่ออกจริงๆมันแทบจะยืนไม่ได้เลยตัวต่อมานะคือ Samurai Saber จริงๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองแต่แบบ ผมว่าจะจัดมาลองอยู่ผมเห็นบางคนอะ ชอบเอาไปใส่กับแบบพวกบิทเฮกซ่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดว่าไงเพื่อนๆคิดว่ามันควรอยู่ A B C หรือ D ผมมองว่าตัวมันยังเก่งไม่ถึง S หรอกตัว Samurai Saber อะ ผมอาจจะยังไม่เจอเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าตัวมันน่าจะอยู่ประมาณ A B C นี่แหละถ้าเพื่อนๆคิดว่า Samurai อะมันควรไปอยู่ตรงไหนอะก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ตัวต่อมาอ๋อไนมิว <laughs> ผมพูดเลยนะแบบมันคือสายป้องกันที่แบบมันไม่ใช่สายป้องกันเว้ยแบบคนเอาไปใส่แบบบิดโจมตีอะบิดรัดโอ้โหแม่งตีโคตรโหดอะผมเคยเจอรอบหนึ่งอะแบบไนท์เมลตีบิด ตี Wizard Rod ออกอะโอ้ยโคตรโหดโคตรดุแล้วแบบประเด็นคือผมชอบกิมมิกอันนี้ด้วยนะผมเลยให้มันอยู่ A จะบอกว่าผมอวยก็อวยเหอะเฮ้ยแล้ว Phoenix Rodder มันขึ้นไป tier นี้ได้ไงวะหรือเมื่อกี้ผมพูดไม่จบ ผมให้ Phoenix Rodder อยู่ที่ประมาณ B แล้วกันโอเคต่อมานะก็คือ Impact Drake ถ้าจะไม่พูดอ่ะมันไม่ได้เลยคือแบบว่าผมชอบกิมมิคที่เขาแบบดีไซน์มาเป็นยางอ่ะแต่ด้วยความที่แบบมันดีไซน์มาเป็นยางอะมันมีข้อเสียหลักๆอยู่เว้ย ตอนแรกๆอ่ะผมเล่น Impact Drake อ่ะแล้วผมรู้สึกหูตัวแม่งตีโคตรแรงเลยแบบโคตรมันโคตรสนุกแต่พอแบบเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่าตัวกิมมิคที่มันเป็นยางเนี่ยพอมันเริ่มไปชนกับแบบว่าตัวขอบสนามอ่ะ มันทำให้เบหยุดหมุนไวมาก หรือแบบพอเบล้มแล้วแบบว่าขูดกับขอบสนามอะ ขูดกับตัวสนามอะคือเบมันก็คือหยุดไวเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมให้ เอาจริงๆผมให้ ยากว่ะ ผมมองว่ามันเป็นเบที่ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์อะแบบจะเล่นซัดตุ้มก็ได้หรือว่าแบบจะเล่นแบบค่อยๆต่อก็ได้ ผมอวยอะผมให้ S ต่อมาโกเลมล็อกนะโกเลมล็อกผมบอกเลยว่าเสาหลักสายป้องกัน A ผมบอกเลยโคตรประทับใจแบบตอนที่เล่นครั้งแรกอะแบบ ตอนที่มันควงมาคือมันไม่ใช่ป้องกันอย่างเดียวเว้ยมันคือป้องกันที่เคาน์เตอร์อะแบบพอเขามาโจมตีแล้วแบบมันเคาน์เตอร์แล้วมันก็บางทีมันชน Extreme แล้วมันก็ควงมาแล้วมันก็สวนอะโหแล้วแบบถึงแบบรูปลักษณ์เบมันจะแบบไม่ค่อยสวยอะในมุมของผมอะแต่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยแม่งโคตรเก่งเป็นแบบ เสาหลักสายป้องกันเลย ตัวต่อมานะโค้ด Ghost Cycle นะ ผมให้อยู่ C นะ เท่าที่ผมลองอะ่ะ คือตอนเราดูในอนิเมะอะคือเบมันจะดูลูกใหญ่มาก แต่พอมาดูจริงๆอะคือลูกมันเล็กอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมอะแบบ คือเขาตัวเนี้ยการไล่ลมอะมันค่อนข้างจะดีนะ แบบเขาทำมาด้านล่างอะ พอชูตอะผมเคยเจอคนชูตพิวๆว่าโอ้โหชูตหลบแม่งหลบโคตรพิวอะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อมาคือ Scorpion Score หู ตอนออกมาครั้งแรกแล้ว 40 กรัมอ่ะ ผมบอกเลยผมโคตรกลัว ตัวมันแบบน่ากลัวมาก จริงๆจริงๆผมรู้สึกว้าวกับการที่มันปรับเปลี่ยนโหมดได้แล้วนะ อะไรแบบหูตัวมันปรับเปลี่ยนโหมดเป็นโจมตีกับ defense ได้ แต่แบบสิ่งที่แบบต้องช็อกกับมันจริงๆอ่ะ คือมันแบบ 40 กรัมอ่ะ คนดูคิดดูอ่ะแบบถ้าเราไม่ควงมาตีมัน มันก็ไม่ออก ถ้าแบบเคาะเฉยๆมันก็ไม่ออก มันหนักมาก สายป้องกันก็ถึก เอาไปเล่นสายโจมตีก็ตีโคตรแรง ผมมองว่าเป็นเบอีกตัวนึงที่แบบปรับตัวได้ทุกสถานการณ์อะไรเงี้ย ส่วนพวกนี้นะเป็นเบสายเก็บสะสมนะ ผมไม่เคยเล่น ผมไม่เคยเก็บ แต่ถ้าพูดเอลดาโกแบบภาคเมทัลอะไรเงี้ย ผมเคยเล่นอยู่ เต่าฮานองนี้ผมไม่เคยเล่นโหอันนี้ผมโคตรชอบ เพกาซัสเฮ้ยวาคิลี่ อันนี้คือผมต้องรีวิวยันบิดชิปเลยไหม ตัวภาค CX ผมยังไม่แตะเยอะละกัน เพราะว่ามันยังอยู่เป็นในช่วงทดลองอะต่อมาคือรัชเชตกับบิดนะ เดี๋ยวเอาไว้เราจัดกันคลิปหน้าละกัน จริงๆ คลิปนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างยาวแล้ว TS ก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนเนี่ยในหมวดหมู่ที่ไม่เคยเล่นอ่ะ มันควรไปอยู่ตรงไหนก็คอมเมนต์กันได้นะ แล้วคิดเห็นยังไงกับ tier list นี้ที่ผมจัดนะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ผมบอกเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ